เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปฟังท่านชยสาโรท่านว่าอย่างไรเกี่ยวกับการพูดคุย จะเกิดประโยชน์ต่อการสมาคมกับผู้คนมากน้อยแค่ไหน ไปดูสาระของท่านสักนิด เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าวันนี้มีอะไรมาแชร์
คำพูดอาจเป็นเพียงลมปาก แต่คำพูดบางคำเช่น ฉันรักเธอ ฉันเกลียดเธอ อาจมีอานุภาพให้เกิดอารมณ์ปะทุขึ้นในใจ กระนั้นหลายคำก็ดูธรรมดาเสียจนแทบไม่ทันสังเกต เรื่องนี้เป็นการสำคัญผิด เพราะคำเหล่านี้มักแฝงไว้ซึ่งความคิดที่เรายังไม่ได้ใคร่ครวญเกี่ยวกับตัวเองและโลกรอบตัว และความคิดเหล่านี้มักทำให้เราเนี่ยทุกข์โดยไม่จำเป็น ยกตัวอย่างคำว่าควรและไม่ควร สองคำนี้หมายความว่าอะไรกันแน่ ทำไมเราถึงทุกข์นักหนา เวลาที่ใครหรืออะไรไม่เป็นไปตามที่เราคิดว่าควรจะเป็น ภายใต้คำว่าควร แฝงคำว่าถ้าเอาไว้ลองพิจารณาประโยคที่มีคำว่าควรและลองถามดูว่ามีนัยยะของคำว่าถ้าอย่างไร ที่จะทำให้ความเข้าใจในเรื่องนั้นชัดเจนขึ้น จนใจของเราเนี่ยสงบลง ประโยคที่ตั้งต้นว่าเธอควรอาจขึ้นอยู่บนความคิดว่าความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่งย่อมขึ้นกับพฤติกรรมบางอย่าง เช่น ถ้าเธอต้องการรักษาสุขภาพเธอควรระมัดระวังเรื่องอาหารการกิน เรื่องนี้ชัดเจนตรงไปตรงมา ตัวอย่างความคิดที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกหน่อยคือ ถ้าให้คำมั่นว่าจะทำอะไรเธอควรพยายามทำให้ได้ตามนั้น ความคิดที่มีปัญหามากที่สุดคือ ถ้าเธอรักฉันจริง เธอต้องทำตามที่ฉันต้องการทุกสิ่ง ต้นเหตุแห่งทุกข์ที่พบได้บ่อยคือ ความสับสนระหว่างสิ่งที่อยากได้กับความถูกต้องเที่ยงธรรม และระหว่างสิ่งที่เราไม่อยากได้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในกรณีเช่นนี้ประโยคที่ว่าเธอไม่ควรทำอย่างนี้อาจมีความหมายไม่ต่างจากฉันไม่อยากให้เธอทำอย่างนี้สักเท่าไหร่ ธรรมะคำสอนโดยท่านพระอาจารย์ชยสาโร ถอดความโดยท่านปิยสีโลภิกขุ อนุโมทนาสาธุ เอาละฟังท่านชยสาโรเสร็จสิ้นจบไป พวกเราอาจจะได้มุมมองและทัศนะบางอย่าง แต่ขอสรุปให้พวกเราได้ฟังเท่านี้ว่า อาจจะเป็นเพราะค่านิยมต่ำและรสนิยมสูง จึงทำให้ความทุกข์ของเรามีบ่อย แล้วก็มีซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเป็นความทุกข์แบบเคยชิน มันก็คงจะต้องใช้คำที่ท่านพุทธทาสพูดไว้ว่าทำความดีอยู่คนเดียว ไม่มีใครเห็น มันก็ยังดีอยู่นั่นเอง